แน่นอน ด้านล่างนี้คือบทความฉบับแปลภาษาไทยสำหรับวิดีโอรีวิว สองพันยี่สิบห้า BYD Atto สาม Yellow Edition พร้อมประโยคปิดท้ายแบบ YouTube Channel ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปชมใกล้ๆกับ BYD Atto สาม ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นสีเหลืองสุดโดดเด่น รถ SUV ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่สะกดทุกสายตาทั่วโลก BYD หรือ Build Your Dream กำลังกลายเป็นผู้นำรายใหญ่ในวงการยานยนต์ไฟฟ้าอย่างรวดเร็ว และ Atto สาม ก็เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมขององค์การผสมผสานนวัตกรรม การออกแบบและการขับเคลื่อนไฟฟ้าได้อย่างลงตัว รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมการอัปเกรดแบบเนียนๆเทคโนโลยีที่ล้ำขึ้นและสีสันที่โดดเด่นเกินต้านทานได้ทุกที่ที่มันไป สิ่งแรกที่สะดุดตาทันทีคือสีเหลืองสดใสของตัวรถ มันไม่ใช่แค่การเลือกสีเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่มันคือคำประกาศตัวตน BYD เข้าใจดีว่าการโดดเด่นในตลาด อี วี ที่กำลังขยายตัวนั้นสำคัญแค่ไหน และ Yellow Edition คันนี้ก็ทำหน้าที่นั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ สีเหลืองเข้ากันได้ดีกับรูปลักษณ์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยวของ Atto สาม ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า เลดสไตล์ดุดันเส้นสายตัวรถที่พลิ้วไหวและหลังคาลอยตัว ทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตทันสมัยและเปี่ยมพลังเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งสไตล์และความยั่งยืน ในด้านสมรรถนะ BYD Atto สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสร้างความประทับใจด้วยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade Battery ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BYD ซึ่งปลอดภัยทนทานและมีความหนาแน่นพลังงานสูงรุ่นมอเตอร์เดี่ยวให้กำลังประมาณ สองร้อยหนึ่ง แรงม้าและแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตรทำให้อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสาม วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ขนาดกระทัดรัดในกลุ่มราคานี้ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือนอกเมือง Atto สาม ก็ให้การขับขี่ที่ราบรื่นเงียบและมั่นใจทุกการเดินทาง ในแง่ของระยะทาง Atto สาม วิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกใช้งานได้สบายๆทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลช่วงสุดสัปดาห์ อีกทั้งยังรองรับระบบชาร์จเร็วโดยสามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในประมาณ สามสิบ นาที ช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มความสะดวกให้ผู้ใช้ ภายในห้องโดยสารของ Atto สาม ปี สองพันยี่สิบห้า มีความน่าสนใจยิ่งขึ้นโดดเด่นด้วยดีไซน์ทันสมัยแปลกใหม่และเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา BYD ผสมผสานเทคโนโลยีเข้ากับดีไซน์ได้อย่างลงตัว หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วสามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับ Android Auto Apple CarPlay และผู้ช่วยเสียงอัจฉริยะของ บี วาย ดี เพื่อการควบคุมแบบไม่ต้องสัมผัส วัสดุภายในรถใช้เกรดพรีเมียมและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นวัสดุนุ่มพิเศษหนังวีแกน และดีไซน์สุดเท่แบบสายกีตาร์บริเวณแผงประตู ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งด้วยซันรูฟแบบพาโนรามาและการจัดวางอย่างลงตัว แม้จะเป็น SUV ขนาดเล็ก แต่ก็มีพื้นที่วางขาเบาะหลังที่กว้าง และห้องเก็บสัมภาระที่เพียงพอ เหมาะกับทั้งครอบครัวและสายเดินทางในเมือง ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน Atto สาม มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ เอ ดี เอ เอส แบบครบชุดเช่นระบบช่วยควบคุมเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติการแจ้งเตือนจุดบอดและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา โดยรวมถือว่าเป็นหนึ่งในรถ อี วี ที่ปลอดภัยที่สุดในระดับเดียวกัน สิ่งที่ทำให้รุ่น Yellow Edition แตกต่างอย่างแท้จริงนอกจากสีที่โดดเด่นแล้วยังมีการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ อย่างการตกแต่งด้วยสีเหลืองทั้งในแผงประตู ตะเข็บเบาะและไฟประดับแดชบอร์ดช่วยสร้างความรู้สึกพิเศษแบบรุ่นลิมิเต็ด เหมาะกับคนที่ต้องการโดดเด่นบนท้องถนนและต้องการรถไฟฟ้าที่ครบเครื่องทั้งสไตล์ สมรรถนะและฟีเจอร์ล้ำสมัย BYD Atto สาม Yellow Edition ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ SUV ไฟฟ้าที่ผสมผสานความสนุกและการใช้งานได้อย่างลงตัว มอบความคุ้มค่าในระดับสูงสุดในกลุ่มรถ อี วี ขนาดกระทัดรัดไม่ว่าคุณจะเป็นคนเมืองที่ต้องการขับขี่แบบไร้มลพิษ ครอบครัวที่มองหาความปลอดภัย หรือคนที่อยากหลุดจากรถสีเทาธรรมดา รุ่นนี้มีคำตอบให้คุณแน่นอน ด้วยการขยายตลาดอย่างรวดเร็วของ บี วาย ดี และพันธกิจในการนำเสนอรถ อี วี ราคาจับต้องได้ Atto สาม จึงไม่ใช่แค่รถที่คุ้มค่า แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของอนาคตแห่งการขับเคลื่อนไฟฟ้า และ Yellow Edition ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ใส่สีสันที่สดใสให้กับอนาคตนั้นได้อย่างน่าประทับใจ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากช่องของเรา หากคุณต้องการชื่อคลิป YouTube คำอธิบายใต้คลิป แฮชแท็ก หรือสคริปต์เสียงพากย์ด้วยแจ้งได้เลยครับ